บทที่เจ็ดตอนที่สองค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เล่าต่อนะ คือเขาเห็นชีวิตของบุคคลนี้ไง กินเที่ยวดื่มมีความสุขอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอิจฉา ริษยา อยากมีอยากได้เหมือนเขา ก็เลย ทำสร้าง ตัวว่าแบบว่าทำเป็นเป็นมิตรดีมิตรแท้มา มาแบบ คือค่อยๆเข้ามาคืบคลานเข้ามาอะไรเงี้ย ถามว่า บุคคลสองคนนั้นรู้ไหม บุคคลในหนึ่งนั้นอะรู้ แต่อีกคนหนึ่ง เขาไม่รู้ บุคคลที่รู้คือบุคคลที่โดนกระทำ แต่บุคคลที่ไม่โดนกระทำที่เขาพยายามทำนั่นก็คือเพราะเขาอยากได้บุคคลนั้น คนเราถ้าอยู่ด้วยกันอะจะพูดอะไรไปเนี่ย มันยากที่เขาจะเชื่อใช่ไหม มันมันก็ยากใช่ปะ แต่บุคคลที่โดนกระทำน่ะเขารู้ว่าบุคคลนั้นน่ะมันไม่ดี แต่เขาพูดอะไรไม่ได้ อืม เขาทำอะไรไม่ได้ มันก็อาจจะหนึ่งฟ้าดินท่านก็ ก็ให้รู้ให้เห็นว่า หนึ่งที่เกิดสิ่งนี้ อาจจะเป็น เรียกว่านะ เป็นการทดสอบ ฝึกภูมิ ให้เราให้ องค์ความรู้ที่เรามี หรือ เราไม่ค่อยได้ปฏิบัติ ก็จะเริ่มให้เราปฏิบัติ สวดมนต์สมาธิวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อให้องค์ความรู้ของเราเปิด ถามว่าท่านแก้ให้เราได้ไหม แก้ได้ แต่ท่านจะทำให้เรา ค่อยๆได้บทเรียนของการเรียนรู้ว่า บางสิ่งอย่าง คือ หนึ่ง เราต้อง ละ ปลดปล่อยตัวเอง ทำยังไงที่เราจะปลดปล่อยตัวเองได้ ละวางแบบไหน ละความโกรธ ความอยากได้อยากมีกิเลส หรือความทุกข์ ทำยังไง เราจะละยังไง ให้เกิดขึ้น ท่านก็สงสาร ท่านก็เมตตา แต่ตรงนี้นิดหนึ่งก็คือ ท่านต้องการให้เราเรียนรู้เข้าถึง และให้เราเลือกเส้นทางอีกทางหนึ่ง หรือบุคคลนี้ อาจจะ โดน อาจจะคือแค่ให้รักอะไรเงี้ย แต่บางครั้ง จิตภายในจิตข้างในอ่ะ คืออาจจะไม่ได้ไม่ได้โดนของแรงหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะ แต่คืออย่างหนึ่งที่เป็นไปได้ด้วยคือบุคคลนี้ก็คือ เอ็นเอียงไปฝั่งโน้นตั้งตั้งแต่ก่อนที่จะ โดน โดน โดนเสน่ห์ โดนเสน่ห์แล้ว บุคคลนั้นก็เลย ได้ที ก็เลย ทำซะเลย นั่นแหละ อืม แล้วสุดท้าย พูดถึงไหนแล้ววะ ใช่ไหมเออเขาได้ที่ใช่ป่ะเขาก็เลยทำเลย และสิ่งนี้ที่ที่เราได้ใช่ป่ะ ท่านจะทำให้เรา ได้รู้ถึงบทเรียนของ เนื้อแท้ของเราว่าเนื้อแท้ของเราเราต้องการอะไร เราต้องการจะอยู่กับบุคคลนี้หรือบุคคลที่เราอยู่ด้วยอ่ะ ชีวิตวันหนึ่ง เราอยู่ยังไง เราทำอะไรบ้าง มีชีวิตแบบไหน เป็นตัวของตัวเองไหม คือให้มาดู ให้ย้อนมาดูตัวเราว่าเรารักตัวเราไหม เราต้องการทำอะไรเพื่อตัวเอง อะไรคือเราต้องการที่สุด อืมพอถึงตรงนั้นแล้วปุ๊บ ถามว่าท่านเออนั่นน่ะของไม่ต้องห่วงหรอกท่านถอนให้ได้แต่คือ อย่างหนึ่งก็คือท่านอยากให้เรา เข้าทางธรรมด้วยไงพยายามดึง ไม่ใช่ว่า จะให้ท่านเมตตา ถอนของอย่างเดียวแล้วเราก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมคือท่านไม่อยากให้เราเป็นแบบนั้นไงท่านพยายามดึงเราออกมาให้สติเราว่า ทำยังไงจะได้หลุดพ้นไม่ต้องไปกลับกลับไปอยู่กับสิ่งเดิมๆทำยังไงจะทำยังไง คือตัวตนที่แท้เราอะเนื้อแท้เราอะอธิษฐานจิตว่า จะมาทำอะไร ใช่ไหมอย่างเราเนี่ยเราอธิษฐานว่าเออ ขอท่านลงมา สร้างบารมี คือวิชาความรู้เดิมก็มีแต่ไม่เอาลงมา ไม่เอาอะไรมาเลยบอกว่าขอมาตัวเปล่า และขอบททดสอบที่ยากที่สุด เก่งเนาะ อยู่บนโลกมนุษย์จริงๆเอาตัวรอดความไม่รู้ ถ้าอยากรู้ก็ ถ้าคิดว่าเรามโนหรือเพ้อเจ้อก็ สวดมนต์สมาธิวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อถึงเวลา ถ้าจิตท่านบริสุทธิ์จริงๆนะเมื่อถึงเวลานะ องค์ความรู้ทุกอย่างก็จะเปิด รู้ดินรู้ฟ้าคือ เราไม่ได้พูดเล่นนะ อะไรที่เราไม่รู้เราไม่เห็นเราก็จะได้รู้จะได้เห็น อืม ทุกสิ่งอย่างมันจะเด้งขึ้นมาเอง อืมนั่นแหละ บอกยากต้องไปปฏิบัติ แล้วจะรู้และจะเห็น ก็ยากนะก็หลายสเต็ปนะปฏิบัตินะ ปฏิบัติตั้งแต่เห็นเป็นรูปเป็นร่างจนได้ยินเสียงจนเดี๋ยวนี้เสียงหยุดแล้วก็ ก็จะมีหลายหลายขั้นใช่ป่ะเราก็ไม่รู้หรอกเราก็ปฏิบัติเองอยู่บ้านเนาะ เออขอบคุณที่เข้ามาดูคนบ้าเล่านิทานขอบคุณนะคะป๋า อย่าถือสานะคะถ้าท่านผู้ใหญ่ค่ะคนบ้าเล่าเรื่องค่ะอย่าถือสานะครับผม ขอบคุณค่ะ ทำใบคนบ้าให้หนูด้วยนะคะใบหนึ่ง หนูจะได้มีรายได้ รายได้เอาก็มีบัตรคนจนแล้วไงบัตรคนบ้าก็ต้องมีรายได้ด้วยใช่ไหมทำให้หนูใบหนึ่ง ขอบคุณค่ะ อืมนั่นแหละสิ่งที่เขาอยากมีเนาะก็ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขที่บุคคลนี้มี ก็อยากมีไงอยากมีเหมือน ฉันอยากได้ฉันอยากมี ฉันอยากหลุดพ้นฉันอยากอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าชีวิตเขาขาดแคลน อืมเขาคือ คือ เนี่ย คือ มันขาดแคลนอะแต่ดูบุคคลนี้สิอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างเนี่ยอุดม อุดมสมบูรณ์พูนสุขทุกอย่าง แต่ถามว่า บุคคลที่เขา เอ่อ อยู่ด้วยกันอะเขาเป็นเป็น เขาเป็นคู่กันนั่นแหละเพียงแต่ว่า เขาก็อธิษฐานจิตลงมาด้วยกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าพอมาแล้วก็ จำตัวตนไม่ได้ มาก็เลย เป็นบททดสอบด้วยว่าดูซิว่า จะทำยังไงถ้า เกิดอะไรก็แล้วแต่ต่างๆนานามากมายบนโลกใบนี้อะไรเงี้ย จะแก้ จะหาวิธีแก้ ยังไง จะเดิน ไปหรือว่าจะ อยู่เพื่อทำความเข้าใจหรือว่าจะอะไรยังไงหรือ แต่บุคคลนี้ก็คือ ทิ้ง อันนี้ไม่อันนี้เป็นเรื่องเล่าในไพ่นะคะไม่ใช่เรื่องจากดิฉันนะคะเป็นเรื่องของในไพ่ ก็ทิ้ง เลือกที่จะทิ้ง บุคคลนี้ ไปอยู่กับบุคคลนี้ อืมก็ ถามว่าตอนอยู่ด้วยกันอะของมีเสื่อมไหมก็มีเสื่อมเพราะว่า ใช่ไหม บางทีเขาทำอะไรที่มันผิดเนี่ยเขาก็ผิดศีลก็เสื่อมแล้วเออนั่นแหละมันเสื่อมตั้งแต่ผิดศีลแล้ว ของมันไม่อยู่แล้ว อยู่ก็เสื่อมถอยแล้วเนี่ย อืมแต่ว่าเขาใช้วาจา วาจาเป็นผลไง อืม ก็อาจจะ หอยอร่อยอะไรเงี้ยเออ เงาะอร่อยหอยใหญ่อะไรเงี้ยระยองฮิอะไรเงี้ยเออ ใช่ไหม แกเขาพูดเสียงดังขอสต็อปก่อนนะ